สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรียกได้ว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ก็เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ของ community fnaf อยู่พอตัวเลยนะครับ เพราะมันเป็นวันที่ความลับได้ถูกเปิดเผยอีกครั้ง หลังจากที่ถูกเก็บซ่อนมาตั้งแต่ Five Nights at Freddy's ภาค 4 แล้วนะครับ ซึ่งก็ตามปกแล้วก็หัวข้อของคลิปนี้เลย ในที่สุดเราก็ได้รู้ชื่อจริงของ Crying Child เด็กผู้ร้องไห้ หรือว่าเหยื่อของการขย้ำปี 83 นั่นเองครับ โดยชื่อของ Crying Child นั้นได้ถูกเปิดเผยจาก User Reddit คนหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า Wolfie 1740 Kingdom นั่นเอง โดยเขาได้ทำการแกะโค้ดในหนังสือ Five Nights at Freddy Survival Logbook นั่นเองครับ โดยลักษณะหนังสือก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย ซึ่งก็ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ มันมีความลับอะไรหลาย ๆ อย่างมากมาย ซึ่งความลับอย่างหนึ่งที่ถูกเปิดเผยไปแล้ว นั่นคือหนึ่งในชื่อเหยื่อของ Missing Children Incident นะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Cassidy นั่นเอง ซึ่งข้อมูลส่วนหนึ่ง ผมได้เคยพูดถึงใน fnaf Diary ของภาคที่ 1 ไปแล้วนะครับ ยังไงถ้าใครไม่เคยดูก็ลองไปดูกันได้นะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็มีทฤษฎีอยู่บ้างแล้วนะครับ ว่าในหุ่นของ Golden Freddy มันไม่ได้แค่มีวิญญาณของ Cassidy เท่านั้น มันยังมีวิญญาณของ Bright Withem หรือว่า Crying Child ด้วยนะครับ ซึ่งหลักฐานส่วนหนึ่งก็มาจากหนังสือ Survival Logbook เนี่ยแหละครับ และ Reddit User คนนี้เขาก็หยิบยกหน้าหนึ่ง ซึ่งก็คือหน้า 95 นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นโค้ด 8 บิตของ Foxy นั่นเอง และเขาก็ได้เขียน A B C จนถึง Z เต็มตารางเลยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ทำการ decoding หรือว่าแก้ไขรหัส โดยอ้างอิงมาจากสนทนานะครับ ที่ทางแคสซิดี้ได้คุยกับไบวิทึมหรือว่าเด็กคนนี้นั่นเอง และสุดท้ายแล้วเมื่อเราจับเลขหลาย ๆ อย่างมารวมกัน มันจะเป็นชื่อว่า Evan ครับ ซึ่งความจริง Reddit User คนนี้เขาได้อธิบายมาค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าใครแปลภาษาอังกฤษได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Reddit ไว้ใต้ description ละกันเนาะ เพราะว่าผมอยากจะสรุปง่าย ๆ นะครับ ซึ่งความจริงคำว่า Evan เนี่ย มันเคยโผล่มาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ จากหนังสือ Five Nights at Freddy Fazbear Fright เล่มที่ 6 Blackbird นั่นเองครับ โดยมาจากเรื่องเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Real Jake ในนั้นมันมีชื่อว่า Evan แล้วก็ Michael ด้วยนะครับ ซึ่งคำว่า Michael เนี่ย หลายๆ คนน่าจะชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เพราะเขาก็คือลูกชายอีกคนหนึ่งของฆาตกรที่มีชื่อว่าวิลเลียมอาฟตันนั่นเอง และเขาก็มีชื่อว่าไมเคิลอาฟตันนะครับ ซึ่งเขาก็ได้กลายเป็น Purple Guy อีกคนหนึ่งในเวลาต่อมา ซึ่งในเรื่อง Real Jake เนี่ยไมเคิลเขาได้รับบทเป็นลุงนะครับ ส่วนอีแวนได้รับบทเป็นพ่อ ซึ่งถ้าเราเอาความสัมพันธ์ของอีแวนและก็ไมเคิลมาดูกันแล้ว เราก็จะรู้ว่าอีแวนกับไมเคิลเป็นพี่น้องกัน โดยไมเคิลเนี่ยเป็นพี่ที่แก่กว่านั่นเอง และถ้าเราเอาความสัมพันธ์นี้มาเชื่อมโยงกับในเกมนี้เนี่ย ก็จะชัดเจนเลยครับ ว่าสุดท้ายแล้วเด็กน้อยที่ร้องไห้อยู่ หรือว่าเหยื่อของการขย้ำปี 83 ก็คือ Evan นั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็ถือว่าความลับเปิดเผยอีกครั้งหนึ่ง ความจริงความลับนี้ควรจะเปิดเผยมาตั้งนานแล้ว เพราะหนังสือนี้ก็ปล่อยมาตั้งแต่ 2017 แล้วนะครับ จนทางสกอตต์คอร์ตันเองก็แทบจะเอาชื่อมาไว้ในหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับ เราถึงจะเพิ่งมารู้กัน แต่ก็นั่นแหละครับ ความลับของเกมนี้ยังมีอีกมากมาย มันก็เป็นหน้าที่ของเหล่า community นี่แหละครับ ที่จะมางัดแงะ แล้วก็หาความลับมาให้เจอจนได้ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นั่นแหละครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจนะครับ ขอให้ทุกคนกดถูกใจกันมาเยอะๆนะครับ เพราะระบบอัลกอริทึมของ YouTube จะได้นำคลิปผมไปโปรโมตต่อเยอะๆนั่นเอง ใครกดติดตามกดถูกใจแล้ว ลองเช็คดูหน่อยนะครับว่าได้กดกระดิ่งไว้หรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆ หรือว่าไลฟ์สดนั้นๆ เป็นคนแรกๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม